มาเจ้ามาเจ้า นี่ใส่ผงลาบเข้าไป ผงลาบเหลือซองนึงเด้อ เหลือซองครึ่งซองนะพอฮะเพราะว่ามันเผ็ด ใส่อย่างหูก่อน โอ้ย โอ้ เหยาะน้ำห้าอย่างน้อย โอแอโอแอโอแอ น้ำปลาให้น้อยนึง พอ พอเชี่ยวพอ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วลาบของเรา ลาบหมูคั่วเจ้าลาบหมูคั่ว เดี๋ยวมากินด้วยกันนะเจ้า เข้าตอนวันนี้เจ้ามีลาบหมูคั่วเจ้า มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งอันนี้พัดตะเวินตะเวินนี่ เดี๋ยวใส่อัน น้ำซอสนี่เห็นหน่อยน้ำซอสตั้งเนี่ยมันคล้ายๆน้ำปลาผสมน้ำส้มอ่ะเป็นห้องยังก็ แป้งก็น้ำปลากันเด้อปลาซามังโก้อะไรอย่างเงี้ย ชอบเอาใส่ซุปอ่ะมันลำดีมันบ่ต้องได้ใส่มันบ่ต้องได้ใจมะนาวแบบนั้น นี่คือลาบหมูของเราจ้ามากินลาบหมูยามเที่ยงด้วยกันเจ้าลาบหมูเหนือเจ้า ผงลาบนะผงลาบ ผงลาบบ้านเฮาเนอะ หมดละ หมดละผงลาบเอามาห้าซอง